It's terrifying. That we're meant to be.
ก็อยู่กับผมนะครับมิกนะครับอยู่ในช่องสายแคทเกมเมอร์ทีวีนะครับเอ้ยเปลี่ยนผมเปลี่ยนช่องนะครับสายแคทเกมทีวีนะครับ ก็ขอกราบสวัสดี ชาวชนเชื้อสายดาวอังคารกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ผมกับผมมิกนะครับวันนี้ผมก็จะเป็นสายฟรีหนึ่งวันนะครับผมก็จะไม่เติมนะแล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์ผมจะแจกเพชรนะครับคุณก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID นะครับเนี่ยเติมกับ299เพชร นะครับผมจะเติมให้เลยฟรีๆนะครับไม่ใช่299นะครับเป็น20นะฉลอง Free Fire เปิดใหม่นะครับคนอื่นก็รีวิวไปแล้วนะครับมันก็เป็นชุดนะครับเนี่ยก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามามากมายนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่เน้นกิจกรรมครับแต่นี้ก็ขอไปนะครับที่ผมไม่ได้มารหัสหลักนานเลยนะครับ ก็ขอไปด้วยนะครับที่ผมไม่ได้มารหัสหลักนานนะครับเล่นแต่รหัสรองนะอุ้ยมันมาแล้วครับ อุ้ยหมุนไปครับท่านผู้ชม มีหนึ่งใบก็หมุนไปเล่นครับ ไม่ได้เกลือเลยนะครับ อีกหนึ่งใบครับ อะไรอย่างนี้ครับนี่อุ้ยเรื่องเท้าวัน โอ้ท่านผู้ชม โอ้มันใช่เหรอเนี่ย โอ้รองเท้าถาวรเลยเหรอ มาใหม่ครับมาอีกครั้ง อ้าวไอเพชรผมมีเป็นบัตรไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทุกคน ผมไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย เดี๋ยว บัตรเพชรผมสุ่มได้เหรอ โอ้ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เอาบัตรเพชรผมมี3ใบใกล้หมดแล้ว เอาใหม่ครับ จะทำไมผมสุ่ม5ครั้งไม่ได้ มาใหม่ครับ ครับ let's go มากองม่วงโอ้โหถาวรออกมาดิครับ โอเค สุดยอดครับสุดยอด สุ่มไปใหม่ครับว่าจะมาสุ่มเพชรแต่ก็สุ่มอันนี้ไปก่อนแล้วกันไม่เกลือ ไม่ถือว่าเกลือนะครับ ไม่94คนไม่หมดเลยเหรอขนาดเนี้ย บักปะเนี่ย เนี่ยเหลือสักที แล้วก็เป็น96นะ โอ้โห ออกเฉยนะครับแต่วันนี้ไม่ต้องห่วงครับเราจะมาสุ่มอันนี้ ครับอันนี้ครับอันนี้ เป็นชุดใหม่เลยนะครับคนอื่นก็รีวิวไปแล้วนะแต่ผมก็ยังไม่รีวิวนะครับ ก็จะพูดช้าไปครับหนึ่งใบไปก่อนครับมา หนึ่งใบก่อน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ออกไปเสย ไปสิโนกี้ นะครับ
มาต่อครับ ตอนนี้ผมก็จะได้สุ่มมาแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือบัตรอยู่แค่40ใบนะครับ แต่ว่า85นะเลขลัคกี้เราจะได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม มาดูมาเปิดอ่ะ โอ้โอ้เกลือชิบหายครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่ออกเลย อะไรเนี่ย skin ปืนมาทำไมวะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อดัง โอ้ยเกลือเกลือเกลือกินเกลือปะเนี่ย มาครับ ครั้งนิดนึงก็ขอไปด้วย มากด มาครับ กดข้ามมาเลยมาครับ มาไหมมาไหมโอ้โหไม่ออกเลยนะครับ มีแต่ skin ปืนล้วนๆเลยนะครับ skin ปืนล้วนๆไม่อยากจะได้เลย โอ้ย อ๋อ skin ปืนมาทำไม มาฐานนี้ต้องได้แน่ มา มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยใช่แล้วใช่แน่เฮ้ยทุกคน โอ้โห ผมได้แล้วครับทุกคนไปเป็นชุดอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่มันเป็นชุดสีเขียวเหมือนตัวผู้หญิงซีซั่นที่แล้วนะ โอ้โหกว่าจะได้นะ ผมหมดไปประมาณ72ใบนะครับเบิดมากมากเลย ถ้าพูดภาคอีสานก็ขอไปนะครับ เกลือก็เกลือมาเถอะผมได้แล้ว โอ้โห คลิปนี้เราก็ไม่ได้ใช้ตังค์ครับ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ใช้ตังค์ก็ดีนะครับผม มา เราจะไปดูชุดกัน เข้าไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ค้างก็ขอไป มา เฮ้ย อะไรครับนี่เหมือนคิริวคิริวคิริวเลย นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของแล้วผมจะดูให้ดู กล่องนี้ก็เป็นกล่องอันสุ่มเมื่อกี้นะ แต่ไม่ใช่อันลูกซองครับ นะครับ นี่ครับ เท่นะ เท่ โคตรเท่มากเลย ไม่รู้จะรีวิวตรงไหนโคตรเท่เท่กว่าเดิมอีก โอ้ไม่อยากจะโม้ โม้ โม้ไม่ได้ครับ มาครับ สุ่มไปเลย มา เย็ดเข้โอ้โห อย่างเท่ครับ อย่างเฟี้ยว ไม่จะโม้ มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะดูผ้าปิดปากนะครับ ผมชอบผ้าปิดปากมันเลย ผ้าปิดปากโคตรเท่เลยนะครับ ผมก็อยากได้แค่ผ้าปิดปาก แต่ชุดอื่นก็เอาได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงแหละ ดูผมไม่ได้อะไรนะ บัตร skin ปืน skin ปืนยังไม่เข้ามาเลยผมจะทำยังไงครับท่านผู้ชม เนาะทำไม GM ต้องเป็นแบบนี้ด้วยก็เท่อะครับ ผ้าปิดปากอย่างจับไปดูชุดผู้หญิงกันครับผมจะดูชุดผู้หญิงก่อน ก็มีชุดผู้หญิงไว้นะแต่ชุดผู้หญิงจะไม่เท่เท่าชุดผู้ชายนะ มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอดูนี่ก่อน เราจะใส่ยังไงเท่วะภาพหนวดขาวเท่ปะไม่เท่หรอกเนาะไม่อยากจะเชื่อมันไม่เท่อะ เท่ คิดว่า หมวกอะไรเท่วะทุกคน ว่าผ้าปิดปากนั่นแหละดีสุดแหละ ใช่ผ้าปิดปากดีสุดแหละ หรือว่าผ้าปิดปากอันนี้ครับดูเดี๋ยวผมเลื่อนก่อน นี่นะผ้าปิดปากอันเนี้ย เท่ไหมไม่ผมก็ว่าไม่เท่นะ ชุดมันถึงเท่กว่าของมันอะเท่สุด หนวดขาวไม่เท่เนาะ น่าเบื่อว่ะหนวดขาวอะ เอาผ้าปิดปากมันแล้วกันนะอ๋อใช่ผ้าปิดปากแล้วกัน ชุดก็ไม่มีชุดเท่แล้ว ขอไป เนี่ยรหัสเนี่ยก็กากเกินนะครับขอไปนะผมเล่นแต่รหัสหลักนะโอ้ผมไม่เล่นแต่รหัสรองนะผมไม่เล่นค่อยเล่นรหัสหลักเลยนะ ใช่ ตรงไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย รองเท้าก็ไม่เท่เลยรองเท้าอ่ะ นี่แหละชุดละไปดูชุดผู้หญิงกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดผู้หญิงก่อนนะ เอาเป็นเคลลี่แล้วกัน แต่งชุดโหดปะล่ะ มา เดี๋ยวผมมาก่อนนี่เห็นไหมผมเนี่ย เฮ้ยกดมาเลยวะ เนี่ยทุกคนเนี่ยชุดเนี้ย มาใส่ดูเลยเนี่ย ผมว่าไม่เท่เท่าชุดผู้ชายนะชุดผู้ชายเท่สุดแหละ ดูดิ มัน จืดจางอ่ะมันจืดจางไม่รู้ยังไงจืดจางมากมาก โอ้ดูว่าสเต็ป แต่ว่าผมก็ว่าไม่เท่แหละ โอ้สุดยอด มา ผมว่าชุดผู้ชายเท่สุดแล้ว เท่สุดแล้วเท่สุดแล้ว อยู่แล้วล่ะครับชุดผู้ชาย GM แต่วันพรุ่งนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสใหม่นะ มาครับทุกคนคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะถ้าคุณวันพรุ่งนี้ผมก็จะแจกเพชรนะครับทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับถ้าใครไม่ทำไม่ได้เพชรนะครับ อย่าลืมนะครับทำด้วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวชุดลัคกี้เงินใหม่นะครับพร้อมแจกเพชรนะครับในเซิร์ฟนอกนะครับเซิร์ฟนอกนะผมก็ได้เข้าเซิร์ฟนอกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ก็ไป